สวัสดีครับนี่ผมทักษกรนะครับนี่จะมาในแอคชั่นเกิดใหม่กับซลามซะแล,ล,ล้วในซีซั่นที่2 EP พที่ซึ่ง E p ีนี้คือ EP 13ของจริงนะ <c oughs> คือ E ีีที่แล้วแบบแม่งยังไงกดกดผิดอะเออคือรีบเข้าไปหน่อยคือแบบกดเข้าพาร์ส2แล้วก็ตั้งแล้วก็ดูเลย <c oughs> อัดคลิปดูเลยแบบไม่ทันเช็คอะไรละเอียๆๆดด,ด,ดีช่างมันไม่เป็นไรถือว่าคุ้มอยู่นักสนุกอยู่เออถือว่าได้อยู่ได้อยู่คลิปนั้นออนแอร์ได้อยู่อโอเค ขอเล่าเกี่ยวกับไอตอนสองจุดห้าได้ไหมคือแบบแม่งสนุกดีผมชอบมากเลยคือแบบสนุกคือเป็นการเล่าเรื่องทางฝั่งเวโดอล่ากับอีฟฟิทว่ามันเกิดอะไรขึ้นทางฝั่งนู้นมีอะไรเหตุการณ์อะไรบ้างเนี่ยเป็นมุมมองของฝั่งนู้นเนาะผมก็ชอบเดียวจริงๆนะเออแล้วก็ทำให้ผมได้แบบชอบอีฟฟิทขึ้นเยอะเลยอีฟฟิทมันดูฮาดีตูตลกมากเลย <c oughs> คือโป๊ะปะโป๊ะปะเจงหวะมันดีมากเลยชอบชอบชอบเออโอเคก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้นะครับเพื <c oughs> <c oughs> ่อเป็นกม เบลโดราชอบมากเลยการเปิดตัวเบลดราคือมันซ้อมกันจะเปิดตัวไอ้พีเราอธิบายไว้อะคือมันหามากเลยอะไรวะเนี่ย โอ้せっかくฟกขึ้นส์ท์าน์ที่รู้สึกไมใด่ไหนขึ้นขอ้นขึนขึ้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 นข้น เออวันอาที่ย์ตอนไอตอนสิบสองจุดห้าไปแล้วราชาอาอยุคลั้งโอ,โอ้โหโอได้เยอะนะโอเค

いいよ。Oh, okay, okay. We, we, we <laughs> ととโอ้คนอื่นน่าจะเหวอะกันนะั่นแหะมันพูดอะไรเลยหรอเปล่าไอ้โง่น่นะอย่างงี้ปะมีคนหนึ่งไม่เหวะเทนี่มา <laughs>

โคตรยิ่งใหญ่เลยโอ้ยลูกลูกเขาเทจริงแหละ

หลังกะทำอาหารชุดใหญ่เลยโอ้ยนี่พี่อุ้ย <laughs> อะไร <laughs> อ,อ่อโอ้ <laughs> <laughs> ชิออออช่ออนทำอาหารโอ้กรณียบอกชิ่ออนทำอาหารใช่ไหม ืออะไรวะ <c oughs> จริง <c oughs> อะไรบ้างวะเนี่ยมะเขือเทศหัวหอมโอ้โหพีเสื้อยังเดี่ยงเลย <c oughs> โอ้โหจริง โอ้เอาแค่ไม่ธรรมดาก็ได้โอ้หเออจริงเป็นไรวะจริงจริง ก oh oh. ั้โต right anyway. ๊ะพังชิบหายเลยเหมือนของหวานสีคล้ายๆนะใช่ใช่อะไรวะเนี่ยทำไมต้องหายใจงั้นวะ นั so <c oughs> <c oughs> uh ่นเบนนี like ่มันูดดูราเมานมากเลยฮะอ่ฮะ้เสื Grid ้ผ้านักปรุงอาหารโอ้โอเคนะ มันดูภ really, ูมิใจแปลกๆอะเออหน้าตาดูไม่ได้จริงก็นแหละจริงมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอยากกินอาหาร

อย่างน้อยมันก็ยังมาช่วยนะดีนะแคร์ก็ท่านมาอีกแล้วเหรอท่านดาวก้อนใหม่แล้วเหรอเออทสุ ไม่ไม่ได้ตกใจเลยเลยท่านเฮะยใครอะไรอีกฮะยใครอีกเนาะอ๋อ とい <laughs> 外ですな。 อะไรเฮ้ยเฮ้ยใครรอดลงรูปสาท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรโอ้ ออย่าบอกนะคือพ่อของเอเลนใช่ไหมเพื่อนยินจากใครมันเนี่ย

EP นี้เนาะก็มีเรื่องน่าสนใจหลายอย่างมากคือมันอ๋อดูเรื่องนี้ที่ไรมันมีแต่ข้อมูลล้วจะเป็นข้อมูลเข้ามาในหัวเต็ไมไปหมดเลยมันเลยแบบจะเบลอๆนะบางทีเราดูคลิปเราก็จะงงๆคือๆเลยบ้างมันก็แบบเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเยอะจริงๆในตอนนี้คืออย่างเช่นเวลาเกิดมาปุ๊บแม่เกิดอะไรขึ้นชีพมาปุ๊บก็มา,มาหาที่เมืองแล้วก็มามาแล้วนะทำตัวมีงานฉลองอันนี้เอออันนี้เข้าใจ เล็กๆน้อยๆเออแต่แมงเดรูลา่าแม่งโคตรเบีเบเยวเนยพลังเลยมันเปปล่อยป่อๆแล้วแม่งเหมือนจะแบ่งเป็นแบบซุปเปอร์ส,สายามอะเมื<笑><笑>เอ่อ yeah, กี้เอ้ยโคตรเลยแล้วก็เอออาหารของชิออนได้รับสกิล,ลนะแล้วผ่าอะไรสักอย่างอจำไม่ได้ที่เราให้ทำอาหารอะไรก็อร่อยเหมือนดั่งใจคิดคืออะไรคืออยู่ๆก็ได้มาจากของขวัญที่มิลลมารู้ให้โหแม่งโคตรเลยเอาจริงๆมันไม่ได้มีประโยชน์ในการต่อสู้หรอกแต่แบบ อันนี้ประโยชน์สำหร,รับเลี่ยงมรุมากกับเรี่ยงมรุมากเพราะจะได้ไม่ได้กินอาหารที่มันรสที่มันรสชาติแบบนั่นแหละ <c oughs> เออโอเคแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการประชุมกันด้วยเนาะเออพอมีการประชุมอะไรกันเสร็จสับปุ๊บก็ไอ,อ้น,นั้นก็มายังไงเออไอ้ที่มันมาจากไอ้เมืองไอ้ที่มันเป็นพันธมิตรของเลี่ยงมรุอะที่มันเป็นหัวไอ้แก่ลุงแก่มาเออแม่งมาแต่มาช้าชีพหายก็ไม่ช้าหรอกไม่ได้ไม่ได้เชิงช้ามากหรอกก็ประมาณวันสองวันกะเข้าใจว่าเมืองมันอยู่ไกลเนาะแต่ <P os ite> พอมาแม่งแบบแม่งโคตรโคตรแบบตื่นตระหนกอะ่ะท่านริมรู้ครับมีอะไรเกิดขึ้นเลยครับว่าเอาเต็มตรงกําลังมาเรียบร้อยแล้วเราพร้อมสู้แล้วหรือท่านกำลังวางแผนอยู่มีอะไรเลยครับรู้อะไรอะไร <c oughs> คือแม่งม,มันมันมันลนโคตรลนเลยอ <c oughs> เออเออแล้วก็มีอะไระ่ะเออแล้วก็แม่งมีการสุดดอปท่านราชาการสุดดอปแม่งก็มาอยู่ๆก็มาแสดงความยินดีกับริมรู้คือท่านแบบไม่ได้ตกตะหนกเอ้ยตกตะหนกเรียอว่าไงตกใจหรือว่าตกตลึงไปหน่อยหรือแบบที่ริมรู้แบบเอ้ยเมื่อเดือนสองเดือนก่อนทำไมมันยังเป็น สลามธรรมดาตอนนี้ก็แบบกลายเป็นจอมันสลามไปซะแล้วอะไรแบบเนี้ยไม่ตกใจหน่อยหรอแบบมามาจับมือโอ้จริงดีด้วยเนะที่แต่เป็นจอมันแล้วผมม่งงแ,แค่นี้เหรอวะมันไม่มีการตกใจันหน่อยหรอวะเออเออแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนจะมาก็คือขุนนางก็รับสูงของเอลใช่ไหมเป็นพ่อของเอลเลนเนาะซึ่งโทษที่ผมจําชื่อจริงของเอลเลนไม่ได้ผมจําได้แค่ชื่อนามแฝกเฉยเออโอ้หแบบพ่อก็มาตอนที่แบบเจอได้แบบ เอ็งซื้อหน้าจอม,มันแบบเอ็งเปิดประสานนี้น <c oughs> ใช้ก็จะจะใช้คาถาเพิงแบบเป็นล้องคาถาใหญ่เลยแม่งถ้าลุไม่ห่างไปนี่น่าจะพังเยอะอยู่แหละแต่นี่มันลุกคงไม่เป็นไรไม่มีใครเป็นอะไรหรอกผมว่าเออน่าจะแค่พื้นที่พังเฉยแล้วเออโอเคอีพ okay. ีนี้ก็สนุกไปมากเลยโอเคครับ okay, ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสมัครนะครับเพ <c oughs> ื่ขอเป็นกำลังคลิปต่อไปนะครับสวัสดีทุกคนตลอดสวัสดีครับบ๊ายบาย